สวัสดีครับ พบกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตวันนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ ผมนิก ธกิจ นักกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรี ภาพของ SET Index นะครับวันนี้เนี่ยปรับลงนะแต่สอดคล้องกับประเทศในเอเชีย ซึ่งลงในทางเดียวกันนะวันนี้เนี่ยปิดลบไป สิบสองจุดหกสอง จุดนะครับลบไป ศูนย์จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับปิดตลาดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า จุดนะครับ วันนี้เนี่ยมูลค่าการซื้อขายเนี่ยเร่งขึ้นจากวันก่อนนะขึ้นมาอยู่ที่ เจ็ดจุดสามเก้า หมื่นล้านบาทนะครับ แรงกดดันหลักนะครับผมคิดว่ามาจากสามเรื่องนะฮะเรื่องแรกก็คือในส่วนของตลาดเนี่ยรอรายงานตัวเลขอัตราเงินเฟ้อสหรัฐนะครับแล้วก็ช่วงเช้าเนี่ยมีการดีเบตระหว่างคุณโดนัลด์ทรัมป์กับคุณกามาลาฮาริสนะซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้ตลาดจะให้น้ำหนักในส่วนของโอกาสการชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็คือคุณกามาลาจะชนะนะครับ ผสานกับวันนี้เนี่ยถ้ามาดูในเอเชียเนี่ยตลาดหุ้นปรับลงในทางเดียวกันเนี่ยนะครับนำโดยตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับแรงกดดันหลักก็คือเงินเยนนะฮะแข็งค่าหลุดหนึ่งร้อยสี่สิบนะฮะก็เป็นผลจากมุมมองของ บี โอ เจ นะครับมีการออกมาให้สัญญาณว่าจะเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยในช่วงที่เหลือของปีนะครับมาดูในฝั่งของ sector นะครับที่ปรับเพิ่มขึ้นและหนุนดัชนีเนี่ยวันนี้หลักๆเลยคือกลุ่ม Property REIT นะครับกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับอย่างเช่น BGRIM GPSC นะ ซึ่งวันนี้ส่วนใหญ่เนี่ย sector ส่วนใหญ่จะปรับลงนะส่วนหุ้น sector ที่ปรับขึ้นและหนุนดัชนีเนี่ยคือกลุ่มพลังงานนะครับไล่เรียงตั้งแต่ปตท ปตทสผนะครับกลุ่มชิ้นส่วนนะครับอย่างเช่น Delta กลุ่มค้าปลีกนะครับอย่างเช่น CPALL CPAXT นะครับ หุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นนะครับวันนี้เนี่ยนะครับกลุ่ม Property REIT นะครับ บี เอ REIT บวกขึ้นมา สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ บี ที เอส Gift นะครับบวก หนึ่งจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สาม บี บี ไอ เอฟ นะครับบวก ศูนย์จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับกลุ่ม REIT เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นต่อนะครับหลักๆเนี่ยก็คือภาพของทิศทางดอกเบี้ยที่เป็นขาลงนะครับผสานกับเป็นตัวเลือกนะในช่วงที่ตลาดผันผวนหรือเป็น defensive เนี่ยนะแต่เรื่องหลักก็คือดอกเบี้ยขาลงเนี่ยเป็นปัจจัยหนุนนะครับเรายังคงมุมมองเชิงบวกกับกลุ่ม REIT นะครับ top pick ของกลุ่มนะครับเรามองไปที่ Impact กับ บี ที เอส Gift นะครับถัดมานะครับมาดูในฝั่งของกลุ่มโรงไฟฟ้านะ จี พี เอส ซี บวก สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ BGRIM บวก หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้า เอส พี พี เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นนะครับมีจิตวิทยาบวกจากหนึ่งเลยก็คือราคาน้ำมันดิบปรับลงแรงนะครับสองเลยคือ bond yield สหรัฐปรับลงนะครับซึ่งเป็นที่มาทำให้ bond yield บ้านเราเนี่ยปรับลงนะครับ อันที่สามนะครับ ในส่วนของหุ้นเนี่ยนะครับในช่วงก่อนหน้าก็ปรับลงมาเยอะนะครับอันนี้เลยเป็นที่มาทำให้ภาพของกลุ่มโรงไฟฟ้าซึ่งเป็นตัวแทนกลุ่ม defensive วันนี้ก็เลย outperform ขึ้นมาถัดมานะครับมาดูในฝั่งของกลุ่ม พลังงานต้นน้ำนะครับปตท.ลบไป สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะปตท.สผ.ลบไป หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะแรงกดดันหลักมาจากในฝั่งของราคาน้ำมันดิบเนี่ยที่ปรับลดลง แรงนะครับราคาน้ำมันดิบเนี่ยปรับลงจากในฝั่งของ OPEC Plus นะมีการปรับลดคาดการณ์ demand การบริโภคน้ำมันในปีนี้กับปีหน้าลงนะครับ ถัดมานะครับ บี เอช นะโรงพยาบาลนะครับ บี เอช ลบไป ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ราคาหุ้นเนี่ยปรับลงนะครับ ก็มีมุมมอง negative นะจาก เช้านี้นะครับ ถ้ามาดูเนี่ย บี เอส นะครับ มีการรายงานนะครับว่ามี Big Lot นะ ราคา Big Lot เนี่ยต่ำกว่าราคาปิดเมื่อวานนะ อันนี้ก็เลยเป็นปัจจัยกดดันในส่วนของตัว บี เอช นะครับ เรามองว่าธุรกรรมวันนี้จริงๆไม่กระทบกับปัจจัยพื้นฐานของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะยังคงประมาณการกำไรปีนี้นะครับ ที่เดิมนะ โดย บี เอช เนี่ยมีจุดเด่นในการรักษาโรคยากซับซ้อนนะครับ การบริหารต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ระยะยาวการเติบโตเนี่ยนะครับ อาจจะมี ภาพของการที่เพิ่มการเพิ่มกำลังการผลิตใน capacity เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เพราะอัตราการใช้เตียงเนี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยละนะครับ เรายังคงคำแนะนำ trading buy ในส่วนของ บี เอช นะ target price สองร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ แต่เราชอบ บี ดี เอม เอส มากกว่านะครับ target price สามสิบแปด บาทครับ วันนี้สรุปประเด็นเซ็ตประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ